สวัสดีครับสำหรับผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของ Lion Mall ของเรานะฮะต้องบอกเลยว่า เป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกรไทยและ เอ อี ซี เลยครับในเรื่องของการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตโดยปราศจากสารเคมี คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำสินค้าไม่ได้เจาะลึกนะครับดังนั้นถ้าใครอยากรู้ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวแบบเจาะลึกเนี่ยนะครับไปดูในคลิปของแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้เป็นการแนะนำว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาคุยกันอย่างนี้ครับปัญหาของเกษตรกรไทยหรือทั่วๆไปเนี่ยนะครับมีอะไรกันบ้างส่วนใหญ่ ยิ่งทำยิ่งรวยหรือยิ่งทำยิ่งจนครับพวกเราแน่นอนยิ่งทำยิ่งจนใช่ไหมเพราะอะไรครับแล้วก็เป็นหนี้นะครับปุ๋ยเนี่ยมันแพงใช่ไหมมันเกิดจากอะไรอ่ะเกิดจากหนึ่งเลยปุ๋ยแพงสองนะครับชาวเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยขาดความรู้นะครับแรงงานก็แพงนะครับทำให้เรายิ่งทำยิ่งจนยิ่งเป็นหนี้ใช่หรือไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่า เกษตรกรที่นะครับ ยิ่งทำแล้วไม่อยากจนไม่อยากเป็นหนี้เนี่ยเรื่องแรกเลยเนี่ยต้องมีความรู้มีความเข้าใจวันนี้ผมก็เลยอยากมาแบ่งปันในเรื่องของของอ่าการให้อาหารนะครับเกี่ยวกับพืชนะครับเขาบอกว่าองค์ประกอบที่ทำให้ต้นไม้หนึ่งต้นหรือพืชของเราเจริญเติบโตเนี่ยก็จะมีน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีอากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีปุ๋ยมีอาหารที่ต้นไม้ต้องกินเนี่ยรวมแล้วเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยน้ำกับอากาศเนี่ยโอเคเราคุมไม่ได้ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับแต่สิ่งที่เราคุมได้ก็คือการให้อาหารพืชการให้อาหารต้นไม้นะครับที่รวมกันเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวทีนี้มาดูครับแล้วพืชหรือต้นไม้เนี่ยเขากินอาหารเนี่ยเขากินยังไงปกติคนเนี่ยต้องกินอาหารห้าหมู่ถูกต้องไหมแต่พืชเนี่ยหรือต้นไม้เนี่ยต้องกินอาหารสิบหกตัว ต้องกินสิบหกตัวทางอากาศสามตัวทางดินอีกสิบสามตัวทางอากาศน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนเนี่ยเราไม่คุยครับเรามาคุยทางดินทางดินที่ต้นไม้เนี่ยหรือพืชต้องกินเนี่ยมีสิบสามตัวมีสิบสามอาหารนะครับมีอะไรบ้างครับมีอาหารหลักนะครับสามตัวครับ เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม อาหารรองอีกสามตัวครับแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน แล้วก็อาหารเสริมอีกเจ็ดตัวครับเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัมแล้วก็คลอรีนใช้คำว่าถ้าวันเนี้ยพืชหรือต้นไม้ได้กินสารอาหารครบทั้งสิบสามตัวเนี่ยก็จะเจริญเติบโตก็จะแข็งแรงก็จะดกก็จะได้ผลผลิตตามที่เราต้องการถูกต้องไหมครับทีนี้มาดูครับวันนี้ผมอยากยกตัวอย่างให้เห็นว่าเกษตรกรส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่เวลาใช้ปุ๋ยเวลาให้อาหารต้นไม้หรือพืชเนี่ยส่วนใหญ่จะให้เป็นปุ๋ยกระสอบแบบนี้ถูกต้องไหมครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าปุ๋ยกระสอบเนี่ยอ่ะส่วนใหญ่ให้อาหารอะไรบ้าง เราจะเห็นสูตรใช่ไหมตามตัวอย่างนี้สูตรยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด บางสูตรก็สิบห้า สิบห้า สิบห้าบางสูตรก็ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ บางสูตรก็สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์นะครับไม่ว่าปุ๋ยกระสอบจะเปลี่ยนสูตรเป็นอะไรนะพวกเรามาดูนะฮะวิธีการดูคือตรงนี้ครับอ่ะตามตัวอย่างนี้เนี่ยสูตรนะครับ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบแปดใช่ไหม นั่นหมายความว่าตัวเลขนี้คือตัวเลขปริมาณของธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยกระสอบนี้นะครับ N ไนโตรเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ P นะครับฟอสฟอรัส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ K โพแทสเซียม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าวันนี้เราอยากให้พืชต้นไม้ใบเขียวใส่เลขตัวหน้าเยอะๆอยากให้เกิดการเจริญเติบโตใส่ตัวกลางเยอะๆอยากให้ผลผลิตลูกใหญ่ดกหัวใหญ่ใส่ตัวหลังเยอะๆเห็นไหมครับ ทีนี้มาดูครับถ้าปุ๋ยสูตรยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบแปดก็แสดงว่า N ยี่สิบเอ็ด นะครับ P เจ็ด K สิบแปด ถ้าเปลี่ยนเป็นสิบห้า สิบห้า สิบห้าล่ะก็ N สิบห้า P สิบห้า K สิบห้าถ้าเปลี่ยนเป็นศูนย์ ศูนย์ หกสิบล่ะก็ N ศูนย์ P ศูนย์ K หกสิบถ้าเปลี่ยนเป็นสูตรสี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ล่ะก็ N สี่สิบ P ศูนย์ K ศูนย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามถ้าอยากให้พืชใบเขียวก็ต้องใส่ตัวหน้าเยอะเห็นไหมฮะอยากให้เกิดการเจริญเติบโตก็ใส่ตัวกลางเยอะอยากให้ผลดกใหญ่นะครับ มีน้ำหนักมีแป้งเยอะก็ใส่ตัวหลังเยอะเห็นไหมนะครับแล้ววันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นผมแค่อยากจะบอกว่า ไม่ว่าเรา จะใส่ปุ๋ยยี่ห้ออะไรที่ดีที่สุดที่แพงที่สุดนะครับก็จะให้สารอาหารหลักๆได้แค่สามตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยฮะให้ได้แค่อาหารหลักไนโตรเจนเนี่ยฮะ เอ็น พี เค เนี่ยหรือปุ๋ยนะครับบางรุ่นที่แพงขึ้นมาหน่อยก็จะมีธาตุอาหารรองเสริมมาเห็นไหมครับแมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันเห็นไหมแมกนีเซียม สองเปอร์เซ็นต์ แคลเซียม สี่เปอร์เซ็นต์ กำมะถันศูนย์ผมจะสื่ออะไรครับทุกท่านครับผมจะสื่อว่าต่อให้เราใช้ปุ๋ยที่ดีที่สุดที่แพงที่สุด ในประเทศไทยเนี่ยก็จะให้สารอาหารแก่พืชเนี่ยได้ไม่เกิน หกรายการนี้หรือหกตัวนี้เห็นไหมครับแต่ต้นไม้ยังต้องกินอีกเจ็ดตัวเนี่ยครับยังต้องกินอีกเจ็ดตัวเนี่ยถึงจะครบสิบสามตัวนะครับเกษตรกรก็เลยต้องไปหาตัวนั้นมาฉีดเพิ่มตัวนี้มาฉีดเพิ่มเอาตัวนั้นมาใส่เพิ่มเอาตัวนี้มาใส่เพิ่มเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นผมต้องบอกอย่างนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของ Lion Mall เราเนี่ยมีครบเลยครับ มีครบทั้งหมดเลยเราใช้ผลิตภัณฑ์ของ Lion Mall เนี่ยจะสามารถให้สารอาหารเนี่ยครบทั้งสิบสามรายการแล้วก็ครบทุกช่วงเวลาที่พืชต้องการเราจะมีตัวนี้ครับ Lion Soil ครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปรับปรุงดินฟื้นฟูดิน นะครับอันนี้ก็จะเป็น Lion Soil หลังจากนั้นครับก็จะมี Lion Green เร่งเขียวครับ นะครับทำให้พืชเขียวครับแล้วก็มีไลออนโกเร่งการเจริญเติบโตเร่งรากกระชากใบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีไลออนบูมหนึ่งครับตัวนี้เฉพาะอ้อยครับเร่งความหวานอ้อยเร่งขนาดอ้อยอันนี้คือไลออนบูมหนึ่งครับไลออนบูมสองตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยเปิดตาดอกครับสำหรับพืชที่ต้องการดอกตัวนี้จะใช้สำหรับเปิดตาดอกโดยเฉพาะเลยแล้วก็ไลออนบูมสามตัวนี้ครับสำหรับกระตุ้นพืชลงหัวระเบิดหัวพืชที่มีหัวทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังมันนู่นมันนั่นมันนี่ก็จะเป็นไลออนบูมสามตัวนี้นะครับแล้วก็ไลออนบูมสี่ตัวนี้ครับก็จะเน้นในเรื่องของอ่าเป็นสูตรนะครับเพิ่มขนาดเพิ่มความดกเพิ่มความใหญ่ นะครับสำหรับพวก ต้นไม้ไม้ผลที่ต้องการความใหญ่หรือแม้แต่ ข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของไลออนมอเราเนี่ยมีอยู่เจ็ดรายการครับให้สารอาหารครบทั้งสิบสามรายการแล้วก็ครบทุกช่วงเวลาที่นะครับต้นไม้หรือพืชต้องการเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะไลออนบูไลออนซอยสำหรับปรับปรุงดินไลออนกรีนนะฮะสำหรับ เร่งเขียวนะครับไลออนโกสำหรับเร่งรากกระชากใบ ไลออนบูมหนึ่งสำหรับอ้อยนะฮะเนี่ยนะครับเน้นเขาเรียกว่าเน้นในเรื่องของเพิ่มความหวานนะครับเพิ่มขนาดนะฮะไลออนบูมสองเนี่ยเปิดตาดอกไลออนบูมสามสำหรับพืชลงหัวระเบิดหัวมันไลออนบูมสี่ครับสำหรับไม้ผลเร่งผลใหญ่เร่งการเติบโตนะครับเร่งการดกนะครับของเราก็จะมีครบเลยทีนี้ครับทำไมต้องใช้นะครับไลออน Green Lion Go ทำไมต้องใช้ผลิตภัณฑ์นะครับด้านการเกษตรของ Lion Mall ผมต้องบอกอย่างนี้ครับมีอยู่สี่เหตุผลหลักๆเหตุผลที่หนึ่งครับพืชต้องการสารอาหารแต่ละชนิดในช่วงเวลาที่ไม่เท่ากัน สิบสามรายการเนี่ยสิบสามชนิดเนี่ยต้องการนะครับไม่เหมือนกันไม่พร้อมกันดังนั้นเนี่ยถ้าเราให้แต่ปุ๋ยกระสอบปุ๋ยกระสอบอย่างเดียวนอกจากได้ไม่ครบแล้วเนี่ยยังได้ไม่ตรงช่วงเวลาที่ต้องการด้วยถ้าวันนี้ใช้ของ Lion Mall เราเนี่ยมีครบทุกช่วงเลยทั้งปรับปรุงดินเห็นไหมฮะทั้งนะครับให้ความเขียวทั้งเร่งรากกระชากใบทั้งเปิดตาดอกทั้งเพิ่มขนาดในแต่ละพืชด้วยทั้งอ้อยทั้ง พืชลงหัวทั้งผลไม้มีครบเลยเห็นไหมครับ สองครับ ธาตุอาหารบางชนิดหรือหลายๆรายการไม่มีอยู่ในดิน ไม่มีอยู่ในพื้นที่นั้นๆครับ สังเกตดูไหมครับว่าถ้าเราให้แต่ปุ๋ยทางดินเนี่ย จะไม่มีทางได้ครบสิบสามตัวเลยนะครับแต่ของผลิตภัณฑ์ของ Lion Mall เราด้านการเกษตรเนี่ยให้ทางใบครับ เราให้ทางใบนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นต่อให้ดินในพื้นที่นั้นเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ดินไม่ดีดินเป็นกรดดินเป็นด่างดินไม่มีธาตุอาหารนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาครับนอกจากต้องปรับปรุงดินก็ปรับปรุงไปแต่ต่อให้ไม่มีอาหารทางดินเลย นะผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรของ Lion Mall เราก็ไปให้อาหารได้เพราะเราฉีดพ่นทางใบ ต่อให้ดินไม่ดีแต่ก็สามารถให้อาหารได้นะครับและที่สำคัญเลยครับทุกท่านครับตรงนี้เนี่ยผมเจอมาเยอะมาก เกษตรกรส่วนใหญ่พอมันแล้งพอฝนไม่ตกพอไม่มีน้ำเนี่ยไม่กล้าให้ปุ๋ยใช่ไหมถูกต้องครับเพราะถ้าเราให้ปุ๋ยทางดินไม่มีน้ำเนี่ยมันกินไม่ได้มันละลายไม่ได้ ดังนั้นยิ่งพื้นที่ไหนแล้ง ร้อนไม่มีน้ำฝนไม่ตกนะครับผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของ Lion Mall ยิ่งจำเป็นครับ เพราะเราผสมน้ำฉีดให้อาหารทางใบ ทันทีครับต่อให้มันแรงแค่ไหนเนี่ยเราผสมน้ำฉีดเข้าไปพืชหรือต้นไม้เราได้กินอาหารแน่ๆนะครับห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้กินแน่ๆทำให้พืชเราได้กินอาหารขณะแล้งทำให้พืชเราเนี่ยได้อาหารไปไปทำให้เจริญเติบโตตามช่วงเวลาที่เขาต้องการทำให้พืชเราแข็งแรงและยืดอายุให้มันทนแล้งนะครับให้มันฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปแล้วมีผลผลิตที่มากขึ้นดังนั้นยิ่งแล้งไลออนนะครับผลิตภัณฑ์ของไลออนมอยิ่งจำเป็นครับทุกท่านครับนะครับสามครับ เมื่อพืชไม่สามารถดูดซึมทางรากได้หรือพืชป่วยอ่ะให้ทุกคนจินตนาการแบบนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรนะ จินตนาการเวลาเราป่วยหนักๆอ่ะวิกฤตอ่ะเราไม่สามารถ ทานอาหารทางปากได้คุณหมอเขาก็จะให้ทางสายยางใช่ไหมให้ทางสายยางให้ทางเส้นเลือดอย่างเงี้ยครับเหมือนกันครับเวลาพืชมันป่วยมันโดนโรคมันวิกฤตเนี่ยเราให้อาหารทางดินยังไงมันก็กินไม่ได้แต่การให้อาหารทางใบเหมือนการให้อาหารทางสายยางเหมือนการฉีดเข้าเส้นเลือดทำให้พืชเราได้กินอาหารแล้วก็ได้รับสารอาหารนะครับแล้วก็สามารถฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้ นะครับสี่ครับ ลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยทางดินได้แบบโอ้โหต้องยอมรับว่าของเราไม่ได้ใช้แทนปุ๋ยทางดินนะก็ใช้ร่วมกับปุ๋ยทางดินไปแต่สามารถลดนะปริมาณการใช้ปุ๋ยทางดินลงได้ครึ่งหนึ่งเลยแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของไลออนมอเราเนี่ยไปใช้เสริมครับทั้งลดต้นทุนและผลผลิตก็เพิ่มครับอันนี้คือเหตุผลที่จำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของไลออนมออย่างยิ่งครับสุดท้ายครับทุกคนจะเห็นไหมครับว่าวันเนี้ยมีตารางวิเคราะห์บอกเลยนะว่าเวลาพืชเราป่วยอ่ะใบหงิกใบงอแต่ยังเขียวอยู่นะครับเป็นสีน้ำตาลนู่นนี่นั่นนะครับสรุปง่ายๆครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกิดจากการขาดธาตุอาหารครับ ถ้านะครับขาดในเรื่องของนะครับโบรอนเห็นไหมนะครับใบจะแห้งตายเห็นไหมฮะถ้าวันนี้นะครับเขียวอยู่แต่มันหงิกมันงอขาดแคลเซียมเห็นไหมฮะ ไม่ว่าต้นไม้จะป่วยเป็นโรคอะไร แล้วเอาผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรของ Lion Mall ไปใช้ได้กินอาหารครบสิบสามตัวตรงตามช่วงเวลาที่ต้องกินนะครับดังนั้นการที่พืชจะป่วยเป็นโรคนั้นโรคนั้นเนี่ยก็จะยากขึ้นนะครับก็จะน้อยลงถ้าไม่เจอมรสุมของโลกจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับด้านการเกษตรของไลออนมอทั้งเจ็ดรายการถ้าอยากรู้ว่าแต่ละแต่ละรายการ ผลิตภัณฑ์มีคุณสมบัติยังไงก็ไปดูในคลิปซึ่งในคลิปเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานผลิตปุ๋ยเขาบรรยายไว้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณครับ